อ้าวสวัสดีครับคุณพ่อ <laughs> มาสวนลิ้นจี่ครับ
หมดพอดีบ่ลวดอันนี้ฮะ
อืม สวัสดีครับคุณยาย <laughs> มาขอชิมลิ้นจี่ครับ
เหนื่อยแล้วค่ะทีนี้
ตุ้ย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  สวัสดีครับคุณยายก่อนสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
เอาไหมเอาขึ้นรถไหมเดี๋ยว ย่าจะยกขึ้น ขึ้นรถไหม
ผมจะเดินดูลิ้นจี่ครับคุณยาย
เออเดินเดินกับแม่น้อยก่อน
มาซื้อลิ้นจี่ครับอาดหน่วยใหญ่ท่ายาย
ไปพูด
ทั้งไหน
จะพาไป
ไปคุณยายนำ ไปดูหลายๆต้นปีนี้ดกคุณยายบอกปีนี้ดก
โอ้ย ระวังนะคะ
พี่ดิมจะพาเก็บลิ้นจี่
โอ้โอ้โอ้ เดินชมสวน
เดินชมสวน
ชมสวนนี
อ่าพี่ดิมชิมก่อนพี่ดิมชิมก่อน
่
ชิมหน่อยตึงๆอ่ะพี่ดิม
กินไหม
กิน
กิน
<laughs> กินเพิ่นว่า
กินเนี่ยหนองดูจ้ะ โอ้นั้นมันมันมัน
<laughs> อ๋อหน่วยตึงๆเลย
มันมันเนื้อหลายหลายน้อย
บิดบิดละกินได้หรือบ่ยาย
ฮะ
หรือว่า
โอ้
อัน
บิดไปกินรถกันยังได้ได้
ก่อนพี่ดิมชิมก่อน
นี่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 
คุณย่าเอาให้นะคุณย่าเอาให้นะ
นี่นี่นี่เอาตัวนี้ก่อน
ชิมก่อนชิมดูก่อน
ชิมดูก่อน
อร่อยไหม <laughs>
มันยำบ่เป็นเลย
ป้าดติดตัวยายกำอึกทึกอยู่ พ่อพ่อเก็บเลยแหละพ่อเก็บเลยแหละ
อัน
โอ้ดิมจะกินดิมกินแล้ว
อันเดี ฮะมันคือใส่น้อย ตีงก็บ่ได้มันหล่นเฮาสิได้เฮาก็เก็บใส่ถุงเลย
ฮัน แม่นแล้วเจ้าเจ้าคือบุเก็บขายรถจ้ะ
ขายให้ผู้ใด มันสุกเฮาว่ามันหล่นหล่น
หน่วยล้นแล้วมันหวานคักเนาะ
เออ ยกแค่นั้น
อ๋อติดตัว
โอ้ยมันมาไว้เอาอยู่ มาเอา จี
ที่ให้อาจารย์เพิ่นบอก
จักอีอันนั้น สั่งอยู่แต่เมืองผม
เอาบอก
เออ
สาวสัง เอาสวัสดีพี่อ้นก่อนพี่อ้นมาน่ะสวัสดีค่ะพี่อ้น
สวัสดีครับ
อ่ะไม่ไม่มองพี่อ้นเลย
ดูดูหักน้อย
จนแตกเนาะ
มันหาจังแตกเลย
พี่ดีมมาเก็บลิ้นจี่ใช่ไหม ใช่ไหม
ดินพี่ดีมากินลิ้นจี
โอ้
่ <laughs> ค่อยนะจะจะเอาจุกนี้ เพราะมันหน่วยตึงๆเลยนี่
ดิดเอา นี่มันแบบแตะนะดิดนะ
แม่นแล้วคำหน่วยใหญ่เนาะ
ยังไงเลยนะ
จนมันจนปี
ไม่ไม่มันจะขาด
ใครอยากซื้อฝาวทักเข้ามาเด้อ โอ้ยทำไมหน่วยใหญ่จังเลย คุณยายลิ้นตีปีนี้ดกลิ้นยายมันฮ้อนเก็บได้ซ้ำนี้แหละพักผ่อนก่อน
เออเออเออแม่ความมามามา
มันฮ้อนมันฮ้อน
ทุกนี้มันไม่ถูกเก็บมาก็มี
แม่ก็มีนั่น
หน่วยเขียวก็มีหน่วยแดงก็มี
เก็บเอากันยังได้อยู่ มันกันแนวนี้แหละอีกจะสี่ห้ามือเนาะเอาวะ
<laughs>
เออมันก็เอ็ม
มันก็ล้นเบิดเลยอันมันสุกหายาย
โดนล้น
ป๊าดหน่วยใหญ่จนเตะ
แต่มันกับบุพอ
เอาหมากลิ้นจี่หมากลิ้นจี่
เออ เห็นบ่เฮาเก็บ
อาเซแลบน้อย
บ่แม่นจะขายนี่ฮะ บอกนะโอ้มันยังดิบดิบดิบดีมกินไม่ได้มันเปรี้ยว
อ่ะเดินมาเดินมา
ไปช่องโลน
สวัสดีครับ
อี
ไม่เอาหน่วยเขียว เอาหน่วยแดงๆเอาลูกแดงๆ
อ้าวจะเก็บบ่แพ้เลย
มันจะไปทำของคุณย่า
ดีมมาทางนี้
ไปทางนู้น
ดีมอย่าเก็บมันเด้ออันตูมันดิ
ป่านอยู่ในสวนอัน อิสราเอลนะเฮ้ยเนาะ
อืมขับมาไหมเนาะ
อืม
อยากกินดิอยู่
อย่าปิดมัน เสียดาย
ที่ได้ห้างประเดี๋ยวค่ะ
โอ้
เล่น
แต่จากเราเห็นแล้วก็เอาถุงมาซุปใส่เลยค่ะ
เออเออเออ
มันแล้วมันมันมัน
นี่นี่
เออซิปไหม
ปะโทปะโท
เออเอา
ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะเว้า <laughs> อันเดียยาย
เอาบ่เอาบ่
เอาเอาเอา
เอามานี่บ่ เอามาจับหน่อย
โอ้
นี่โป๊ตไปหาเท่าแก่มาซื้อนะกว่าเฮ้ย
แตกแตกคักหน่วยไงแตกคักแตกแน่พี่น้องเอ้ยพ่อบัดตึงตึง มันตึงมันก็เลยแตก ดกหายดกแหง
ฮะ ได้สามโล
ตื้มรถตื้มรถ <laughs> เนื้อแน่นๆพี่น้อง
พอจะมาก มากง่ายนะเนี่ย
ใครก็ปีนั้นอยู่
อืมใครก็ติด
<laughs> อยู่สวนลิ้นจี่นะครับ See you love you love you
Zero.
meet you
Zero.
จุ๊บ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 ท่านผู้ชมก่อน จุ๊บ
ตาหวานด้วยตาหวานด้วย
ตาหวานด้วย
ตาหวานทำไงตาหวาน
<laughs> อะจุ๊บก่อนจุ๊บ
บายบายด้วยบายบาย
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ take care นะครับ ติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณผู้ติดตามใหม่และผู้ติดตามเก่านะครับ จุ๊บใหม่จุ๊บใหม่จุ๊บยังไง ร่มรื่นครับท่านผู้ชมจุ๊บใหม่จุ๊บยังไง จุ๊บ จุ๊บจุ๊บกันจุ๊บจุ๊บ See you จุ๊บ โอ้ <laughs>